สวัสดีค่ะ นี่คือช่วงเวลาของที่นี่ไทย PBS กับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะอีกไม่ถึง 20 นาทีแล้วนะคะ ที่เครื่องบินลำประวัติศาสตร์ เครื่องบินที่องซานซูจีโดยสารมาจากกรุงย่างกุ้งประเทศพม่า จะเดินทางมาถึงกรุงเทพนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เพราะว่าเป็นการเดินทางออกนอกประเทศครั้งแรกในรอบ 24 ปี ของผู้นำฝ่ายค้านผู้ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยของพม่าค่ะ และเมื่อมีความคืบหน้าจากสนามบินสุวรรณภูมิ เราจะไปติดตามสถานการณ์สดๆนะคะ จากที่นั่นค่ะ เริ่มต้นกันด้วยเรื่องประเด็นของชาวประมงจาก 3 ตำบลนะคะ ชาวประมงปลากระชังจาก 3 ตำบล ในพื้นที่อำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีกว่า 20 รายค่ะ เกือบจะต้องอยู่ในสภาพสิ้นเนื้อประดาตัว เพราะว่าโรงงานที่อยู่ต้นน้ำลักลอบปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำป่าสักทำให้นำน้ำไปใช้ไม่ได้ ติดตามรายงานจากคุณหทัยรัตน์พหลทัพค่ะ
กระชังปลาเหล่านี้ถูกปล่อยร้างหลังจากที่ก่อนหน้านี้ปลาในกระชังเกือบทั้งหมดต้องตายเพราะน้ำเสียที่ปล่อยลงจากโรงงานลงในแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเจ้าของได้แต่ทำใจยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น โดยไม่รู้ว่าโรงงานแห่งใดเป็นผู้ปล่อยน้ำเสีย
พูดง่ายๆว่าน้ำเสียมาไม่ทราบว่าสาเหตุมาจากอะไรนะมาจากโรงงานหรืออะไรปล่อยมาไม่รู้ครับพอมาถึงแพผมประมาณตี 4 ตี 5เนี่ยปลาผมลอยหัว ขึ้นหมดเลยครับ แล้วก็ มันลอย ประมาณเป็น10 ชั่วโมงอะครับ ปั๊มลมปั๊มอะไรก็ช่วยได้ระดับหนึ่งทีนี้มันนานจัดมันก็เลยตายจมหมดเลย
ประภัยบอกว่าโรงงานที่อยู่เหนือน้ำหลายแห่ง มักอาศัยช่วงที่น้ำหลากลักลอบปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำป่าสัก ซึ่งเป็นอย่างนี้มานานแล้ว แต่ปีนี้โรงงานปล่อยน้ำเสียเร็วกว่าปกติ พวกเขาจึงไม่ทันตั้งตัวทำให้ผู้เลี้ยงปลากระชังกว่า 20 คน จาก 3 ตำบล คือตำบลท่าตูม ตำบลบ้านป่า และตำบลท่าคล้อในอำเภอแก่งคอยได้รับความเสียหายรวมกว่า 30 ล้านบาท
60 ประชาตายเกือบทั้งหมดครับ เกือบทั้งหมดอ่ะ 90% ไปแล้วครับ
ความเสียหายมากน้อยแค่ไหนคะ
ถ้าคิดเป็นเงินก็ ทุนที่ลงไปซื้อลูกปลาซื้ออาหารที่มันกินไปที่เราจับขายไม่ได้นะครับคือประมาณ3 ล้านนะครับ แล้วค่าเสียโอกาสที่กำไรที่จะต้องได้ที่มันโตขึ้นอะไรก็เป็น อีกครึ่งหนึ่งครับประมาณอีกเป็นล้านนะครับล้านกว่าครับ
ขณะที่ชาวประมงพื้นบ้านหลายรายก็ได้รับผลกระทบด้วยเช่นกัน โดยพวกเขาไม่สามารถหาปลาในแม่น้ำได้เหมือนเดิม เกือบทุกรายมีผื่นขึ้น โดยเฉพาะมือและเท้า หลายรายมีอาการคันตามตัวหลังจากหาปลาในแม่น้ำ
ทาก่อนถ้าไม่ทาก่อนแล้วมันจะเป็น
น้ำเสียครับ น้ำเสียมามันก็เปื่อย คันเปื่อย
แล้วน้ำเสียมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะคุณลุง
ประมาณ2 เดือน ประมาณ2 เดือนมา
ค่ะน้ำมันเป็นสียังไงอะคะคุณลุง
ผ่าน สีดำครับ สีดำ ดำเข้มหน่อย
แต่ทำไมช่วงนี้น้ำมันถึงได้สี
ตอนนี้เขายังไม่ได้ปล่อยน้ำเสียมามันก็เลยเป็นธรรมชาติก่อนอยู่ ตอนนี้
แต่มันก็มีเสียมาเรื่อยๆ
ครับมีน้ำเสียแต่เสียไม่น้ำไม่ดำน้ำขาว เลยไม่เห็นมองไม่เห็น ไม่รู้ว่าเป็นน้ำเสียแต่ว่ามันคันกัดเท้ากัดมือ
ผ่านมากว่า1 เดือนที่น้ำในแม่น้ำป่าสักเปลี่ยนสีจนชาวบ้านไม่สามารถใช้น้ำอุปโภคบริโภคได้แต่หน่วยงานของรัฐก็ยังไม่เข้ามาช่วยเหลือเยียวยาโดยผู้นำชุมชนบอกว่ามีเพียงเจ้าหน้าที่จากจังหวัดเข้ามาเก็บตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบเท่านั้น
คำตอบไม่ชัดเจนบอกให้รอผลว่าผลจากการตรวจน้ำว่าเกิดจาก ปลาตายเกิดจากอะไรเกิดจากสารเคมีชนิดไหนก็ นี่ที่ผ่านมาเมื่อวันที่สัก10-11 เมษาที่ผ่านมาที่ปลาตายก็ตรวจน้ำยังผ่านมาจนถึงทุกวันนี้ก็ ยังไม่ได้รับคำชี้แจง
การที่หน่วยงานของรัฐยังไม่มีความชัดเจนทำให้ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ริมแม่น้ำป่าสักต้องเลี่ยงการใช้น้ำในแม่น้ำไปโดยปริยายหทัยรัตน์ พลทัพ ไทย PBS รายงาน